ค่ะวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักที่ผ่านมาของคิมอย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะคะว่าคิมเป็นคนที่ชอบกินชอบทานอาหาร แล้วก็เป็น food lover มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะโครงใหญ่ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยก็จะถูกเปรียบเทียบเยอะจะโดนแบบบูลลี่เยอะ
เอออ่ะก่อนหน้านี้คือแบบแรกๆคือเราโดนด่า
<laughs> ค่ะ
โดนเลยเหรอ
ฉ่ำ
โดนบูลลี่เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าไอเดียของการเป็นนางเอกมันต้องตัวเล็กต้องบอบบางต้องแบบ ทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแบบไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็เมื่อก่อนเราก็ลดน้ำหนักแบบผิดวิธีมาเยอะมากๆ ทั้งกินยาลดความอ้วนทั้งแบบว่า กินน้อยออกกำลังกายเยอะมากๆจนแบบเป็นลมไม่ไหวไม่ happy หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมารู้ว่าจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่ความสุขของชีวิตทุกอย่างมันคือการ balance ก็คือต้องออกกำลังกายที่ถูกวิธี weight training ผสม cardio ทุกอย่างต้องอย่างละนิดอย่างละหน่อยปรับอาหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ยังใช้ชีวิตแบบก็กินได้แต่ว่ากินใน portion ที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากก็กินให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกาย
คือแสดงเมื่อก่อนคือเราใช้ผิดวิธีเพื่อแบบอยากจะผอมเพื่อให้คนไม่ต้องด่าเรา
ใช่ค่ะก็คือก็ลดน้ำหนักแบบ หักโหมอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ยั่งยืนแล้วก็มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับสุขภาพสุดท้ายก็กลับมาโยโย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ตอบโจทย์
อย่างตอนที่โดนด่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างวงการโดนด่ามาตลอด
คำไหนที่มันเจ็บจังเลยรู้สึกว่า
เอาตั้งแต่ คิมว่าจำไม่ได้ว่าคิมเป็นคนที่ไม่ได้เก็บมาคิดอะคิมไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่ว่า มันมีคำว่าคิมเบอร์เลอร์ไง
เอออ่ะคำนี้มันแรงขนาดไหน
คนนี้มาจากพี่บอยอะค่ะ
เจ็บวะ
คำนี้มันแรงนะ
บอยปกรณ์เป็นคนพูดคนแรกสำหรับคิมคิมไม่ได้รู้สึกว่าแรงเพราะว่าที่บ้านคือค่อนข้าง support แบบ support เยอะมากๆคือ ถ้าที่บ้านอะคิมคือเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในบ้าน
เออ
แล้วถ้าผอมกว่านี้พ่อก็จะแบบด่าแล้วว่าแบบ you too skinny too skinny อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็
แสดงว่าขอไปเขาก็ไม่ชอบ
เราก็ไปเชื่อว่าเราอ้วนไงที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดว่าเราอ้วน
เอออ่ะ
เราก็เลยไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆกับร่างนี้นานไหมคะ
ร่างนี้เหรอจริงๆนี่ก็แอบขึ้นมาจากงานแต่งอยู่นะ <laughs> เพราะว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็คือผ่านมาทุกวิธีการลดน้ำหนักแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ยั่งยืนจนตอนเนี้ยคิดว่าวิธีแล้วก็เทรนด์การลดน้ำหนักมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะคือการลดน้ำหนักแบบสร้างกล้ามเนื้อคิดว่าเป็นวิธีที่ยั่งยืนที่สุดเพราะว่ามันช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารของเรามันช่วยเสริมกล้ามเนื้อของเรายิ่งมากขึ้น fat ของเราก็จะยิ่งน้อยลง
ไอ้จริงๆกัน
ทีมจากจุดไหนที่มันยากที่สุดครับตอนที่เราลดอะจุดไหนที่เรารู้สึกว่ายากจัง
ห้ามปากเนี่ยแหละ ใช่
คือเราเป็นสายกินเหมือนกัน
เออ
เราเป็นสายกินอย่างหน้าทุเรียนนี่ก็ต้องมาแล้วค่ะต้องมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเออกินลูกนึงไม่ได้ก็ต้องกินเม็ดนึงพอ
กินเป็นลูกเลยเหรอ
กินเป็นลูก
เธอเคยกินเธอกินลูกกันเหรอ
แรงเธอ
กินเป็นลูกกิน
มันโอเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนที่อยู่เยอรมันกินไก่เป็นตัวจ้ะ
ทุเรียนกินกินทุเรียนกินเนื้อไหน
จะเป็นปอบปะเนี่ย
ทุกวันทุกวันนี้
ไม่ทุกวันนี้ happy กับรูปร่างนี้หรือยัง
เราไหม
happy ค่ะแต่ว่าอยากเอา fat ลงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือไม่ได้วัดที่น้ำหนักแล้วอ่ะคือวัดที่สัดส่วนแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็ fat เปอร์เซ็นต์ fat ค่ะ
จริงๆคิดว่ามันสำคัญมากการที่แบบว่านางเอกก็ต้องห่วงความผอมตลอดเวลา
ถ้าเป็นเมื่อก่อน ตอนที่เราแบบเข้าวงการมาแรกๆอะ10 กว่าปีที่แล้วอะคิดว่ามันสำคัญนะคะเพราะว่าเรามีตัวเปรียบเทียบเยอะแต่คิดว่าตอนเนี้ยด้วย วัยด้วยมั้งไม่แคร์แล้วอะค่ะแล้วก็คือรู้สึกว่าการที่เรา happy ฮอร์โมนของเรา happy เราสุขภาพแข็งแรงนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วก็การดูแลตัวเองแบบมากๆอะเดี๋ยวหุ่นของเรามันก็จะดีขึ้นเองเออก็เลย
ฝากให้กำลังใจคนที่กำลังจะลดอยู่ตอนนี้หน่อยครับ
เข้าใจว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยอะค่ะแล้วก็มีทั้งแบบ เนาะมันใกล้มือเรามากๆเลยแล้วแค่กดสั่งอาหารก็มาถึงหน้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะฝากถึงทุกคนว่าการที่สุขภาพแข็งแรงอะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคือการจะไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะลดความอ้วนนะคะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจจริง
อ่ะคอยดูค่ะจากคนด่ากลายเป็นคนชมรู้สึกไงบ้างตอนนี้หุ่นนี้
ก็ดีอะค่ะดี happy อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสที่ น้ำหนักแล้วอะเราโฟกัสที่ ความ happy ของเราแล้วก็สุขภาพของเรา
เออเรียกว่าตอนนี้มีสามีทำอะไรก็ได้
ก็ไม่ได้ขนาดทำอะไรก็ได้อะนะ
พอมีสามีแต่ว่าต้องห้ามปล่อยตัว
<laughs> อะไรนะ
พอมีสามีเราห้ามปล่อยตัวมา
ห้ามปล่อยตัวไหมคิดว่าเราไม่ปล่อยตัวเพราะเรื่องสุขภาพมากกว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วมันพี่หมากเขามี spoil ไหมเวลาเราแบบหุ่นดีๆเวลาเขาเห็นเราแบบตั้งใจ
เออเขาชมยังไงบ้าง
เออ
เขาก็ชมนะเขาก็ชมว่าแบบอุ๊ยผอมลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy อะค่ะ
มีไหมเคล็ดลับมัดใจสามีของเรามีไหม
เคล็ดลับมัดใจคิดว่า ผู้หญิงทุกคนถ้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่คือถ้าดูแลตัวเองนั่นก็หมายถึงว่าเรารักตัวเองถ้าเรารักตัวเองคนอื่นก็จะรักเราเอง
เออ
แค่นั้นนะคะ
อ่ะค่ะถึงเรื่องนี้ค่ะสทรค่ะที่ยาย่าเขาพูดค่ะ
สทร
นางพูดตอนไหนอ่ะ
เขาให้สัมภา
นะ เอา
ษณ์กับเพื่อนเขาบอก
เขาให้สัมภา ษณ์เขาบอกว่าเวลาอยู่กับแก๊งเพื่อนคือเมาฉ่ำอยากรู้ชาวบ้านสั่ง
อยากรู้ ชอบสทร
เป็น
เมาก็ต้องเมา
ยังไงแล้วเขาก็อยากรู้ว่าแก๊งนางเอกเขาคุยอะไรกัน
เออ
คุยอะไรอะ
เอาที่ออกอากาศได้
คิมจำไม่ได้อะสิเดี๋ยวกัน คุยอะไรอะก็คุยเรื่องทุกอย่างเลยอะค่ะคุยเรื่องสุขภาพ
เออ
ยิ่งหลังๆพออายุ30แล้วเนาะคุยเรื่องสุขภาพเป็นหลักค่ะ
จริงเหรอนะเขาบอกว่าเรื่องคนอื่นเลยนะ
แต่ถ้ามันมี topic ในช่วงนั้นสมมติว่าใครเป็นข่าวเยอะๆก็คุย
อืมอัปเดตข่าวสาร
ก็คืออยากรู้เหมือนกันเหมือนคนหนึ่ง
เราก็คุย ใช่ แต่เราก็จะคอยห้ามกันว่าแบบ we don't judge อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ judge เราก็
เออ
judge
เออ
สุดท้ายก็จะ
อย่างพอมีพวกแบบอักษรย่ออย่างเงี้ยเราเมาส์ฉ่ำนะ
ว่าเป็นใครเดากันไหม
เดาไหมเดาไหมแต่เขาจะ
ดาว
เดาเหมือนกัน
ดาวบางทีโทรไปถามเลย
โอ้ยโทรถามเลย
insider
เอาล่ะถ้ามีรายชื่อใครก็คือโทรถามเลย
โทรถามเลย
แสดงว่าเราก็เป็นคนที่อยากใส่ใจ
เออ
อยากว่าเป็นเราปะวะ
เอาแสดง
กลัว
คืออักษรย่อคิดถึงใครปุ๊บโทรหาเขาเลยเหรอ
ใช่
เออ
ใช่ไหม เราทำอะไรผิดวะ
เอาแสดงว่าเอาเราก็คือดาราก็คือมนุษย์คนหนึ่งซุปตาก็คือมนุษย์คนหนึ่งอยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน
อยากรู้สิ เออ
อย่างข่าวล่าสุดที่ย่าเขาโดนเนาะแบบมี
โลกสอง
โลกสองใบอะไรเงี้ยมีเมาส์กันไหม
ไม่ใช่หรือเปล่าเลยนะ
ก็มีเห็นข่าวอยู่นะคะ แล้วก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ใช่อ่ะเท่าที่ดูแล้วอ่ะ
เออ
ถ้าแบบเก่งเรื่องนี้นะ ก็จะรู้เองว่าไม่ใช่นะเดชยายา
เก่งเรื่องนี้ เธอหัวเราะเหมือนเธอรู้เลย
แปลว่าเราเก่งเรื่องนี้ไหมคะ
ละเก่ง
เออเอาแล้วเรื่องนี้เราได้มีแอบถามคนของเราไหมถ้าสมมติว่าคุณเป็นแบบนั้นเออคุณ
เออ
ถ้ามีโลกอีกใบหนึ่งเราจะ
พูดยังไง เออสมมติว่าพี่หมากอะเราสมมติ
ใช่สมมติถามพี่หมากอะไรเงี้ย
พี่หมากเขารู้
ว่าจะโดนอะไร
ว่า consequences ที่ตามมาจะเป็นอะไร
เออ
เราเป็นสายโหดเหรอ
ไม่ได้โหดหรอก
เอออย่างยาย่าเขาบอกเขาจะบีบคอ
เออเขาจะบีบคอพี่แบร์ถ้ามีนะ
เลย
มากกว่าอยู่
อันนั้นยังเบาไป
เออ
อะแล้วถ้าเป็นเราถ้าพี่หมากแบบเกิดอันนี้ขึ้นมาเป็นเราเราทำไง
ของเราคืออะไรดีคะ
ไอ้จริงคิมก็ไม่รู้หรอกคิมอาจจะร้องไห้แบบ
เออ
ปากดี
เออ
ไม่หรอกแต่ว่าภาพในหัวนี่น่าจะแบบว่า กรีดรถทุกคัน
แล้วเขียนเนาะ
เขียน
ลิปสติกเขียนอย่างเงี้ยเหรอ
แสดงว่าเราอ่านบทเยอะด้วย
ใช่ ใช่อะค่ะแล้วก็อะไรดีอ่ะ โห ฟ้องสิว่าเรามีใบสำรสดารา
เออ
นี่
อันนี้ชนะ
ฟ้องกี่หลัก
ชนะ
ฟ้องเท่าไหร่ฟ้องเท่าไหร่ฟ้องไปกี่จำนวนจำนวน
ฟ้องเลย อยู่ที่ว่าเจ็บแค่ไหน
มูลค่า นี่ ตามคอนเซ็ปต์ด้วย
ค่าเจ็บมากค่าเจ็บมาก
ก็ฟ้องมาก
เออ
แสดงว่าอันนี้คือฝากขู่สามีเหรอคะ ฝากขู่สามีเหรอคะ
ไม่ได้ขู่แต่ว่าสำเนาโปรดนึกถึงมันด้วย
มีดิจิตอลปูปินอยู่เออ
มี ใส่กรอบแล้ว
เราสามารถฟ้องจนสามีหมดตัวได้ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้แหละก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะแค้นแค่ไหน
ไปแต่ตัว
ไปแต่ตัวทัวยกแก๊ง
ไปเราสรุปปากดีไหม
เอออาแต่ลึกๆเราก็มั่นใจไงแต่ว่าเขารักเราแม้เออ
เออ
ก็มั่นใจก็เชื่อใจค่ะเชื่อใจ
เพราะจริงๆหลายคนจะแซวว่าเรื่องแบบนี้ผู้หญิงเซนส์แรงมากมันไม่สามารถจะแบบเอ๊ะ อะไรได้เลย
คิมเชื่ออย่างนั้นนะคิมเชื่อว่าเดี๋ยว ความลับไม่มีในโลกหรอกโดยเฉพาะยุคนี้
เออ
มันมีไม่ได้อ่ะ
เออ
อย่างพอมีข่าวออกมาเราแบบสืบแล้วว่าใช่หรือเปล่าใช่ฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม บางข่าวก็มีนะคะแต่ว่าข่าวเนี้ยก็ไม่ค่ะ
อย่างพี่หมากเขาร่วมวงเมาส์กับเราไหม
ไม่ใช่ ไม่
ไม่เลย
<laughs> อย่างพี่แบร์เขาบอกว่าอุ๊ยเขาแอบฟังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อยากรู้
พี่แบร์ร่วมค่ะ
แต่พี่หมากไม่รวม
แต่พี่หมากก็ไม่เคยร่วมเลย
เออแล้วพอณเดชน์เข้าไปร่วมจอยกับเราเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ในวงเมาส์
สนุกไงเราก็จะแบบสนุกแล้วเขาไม่ขัดเราไงเขาก็จะแบบว่าเขาก็ไม่ได้ร่วมเมาส์ขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็จะเออออ แต่ว่าพี่หมากอะก็จะแบบ อย่า
เออเออฝ่ายห้ามฝ่ายห้าม
อย่าไป อย่าอย่าไปแล้วมันขัดเราเลยไงเรากำลังเมาส์กันแบบใช่ไหมแก แล้วก็มายืมอย่า เออเออ
ช็อต feel ช็อต feel
หยุด shot feel
แล้วณเดชน์มีแบบเสริมทัพไหมแบบใช่ไม่ใช่คนนี้ใช่คนนี้อะไรเงี้ย
อะไร ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเขาเป็นผู้ชายผู้ชายอ่ะประมาณนึงค่ะแต่เขาก็จะแบบอ๋อหรอหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้ แล้วอย่างในแก๊งเราใครเมาส์ฉ่ำสุด
โห น่าจะพอๆกัน
ไม่มีใครเป็นตัวแม่สายเม้าธ์อะไรเงี้ยหรอ
ตัวแม่สายเม้าธ์เหรอ คิมว่าคิมอ่ะ คิมว่าคิม
เป็นแบบว่า Gossip Girl คนแรกของกลุ่ม
เออ
คิมว่าใช
ตั้งกระทู้มาปั้ง
่ อืม
พี่ย่าเขาบอกว่าเขามีแอคหลุมไว้ดูไลฟ์ตลอดเลยพี่คิม
มีไหม
มี
สร้างไหม
มีนานแล้ว
มี
มีนานแล้วคนละแอค
ใช
แสดง่ว่าเราก็เข้าห้องเรียน
คือแอคหลุมไว้ส่องเลยเหรอ
แอะใช่ค่ะก็แบบดู
กำลังรับชม
ใช่
คนจะได้ไม่รู้จะได้ไม่เกิดการคอนฟ
ใช
lict ใดๆ
่แต่แอคหนูก็ไม่ได้ไปส่องใครแล้วอ่ะหลังๆเนี้ย
อ่า
ไม่ค่อยได้ดูแล้วอ่ะอืม
อ่า
อันนี้เลยคือ
แต่ก็ follow กันอยู่กับยาย่า
อ๋อ
แอคหลุมกับแอคหลุม
ใช่
แอคหลุมกับแอคหลุม
follow กันอยู่
แอคหลุมที่รู้กันคู่กันอย่างนี้เหรอ
อยู่กันสองคน
ใช่มีแค่นั้นแหละเพื่อนเรามีน้อย
ห้ามโป๊ะเด็ดขาดในหลุมนั้น
เออ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อย่าเผลอแท็กกันนะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคจ้า